สวัสดีครับ วันนี้ผมนำ สมเด็จนางพญามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับผม ความสวยสดงดงามเป็นยังไงบ้าง นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับผม นี่คือสมเด็จนางพญาครับผม พิษณุโลกนะครับผม ความสวยสดงดงามเป็นยังไงบ้าง นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับผม ให้ท่านผู้ชมได้รับชม ด้านหลังของ สมเด็จด้านข้างของสมเด็จนางพญาครับนี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับผม นี่ครับด้านหลังครับผม เป็นไงบ้างครับความเก่าสวยครับผม นี่ครับ เหมือนคล้ายๆมีรอย อะไร ตัดนี่นะครับผมนี่ครับ นางพญาพิษณุโลกนะครับผม ทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับผมนี่ครับผม มีเม็ดเล็กๆอยู่ครับผม ครับความสวยสดงดงามของสมเด็จนางพญานะครับผม นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับผม นี่ครับ จะมีแบบคล้ายๆอะไรตัดนี่นะครับผมความเก่า ของสมเด็จนางพญาครับผมนี่ครับผม นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับผม นี่ครับความสวยสดงดงามเป็นไงบ้างครับผมนี่ ครับ นี่ครับมีเม็ด สวยนะครับผมสมเด็จนางพญาองค์นี้ครับผม มีเม็ดพระธาตุมีอะไรครบหมดนะครับผมนี่ครับ ความสวยเป็นยังไงบ้างครับผมนี่ครับ เก่าเลยนะครับผมสมเด็จนางพญาองค์นี้ครับผม นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกับนี่ครับ ร่องรอย ของการตัดเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ครับ นี่ครับ มีผง เขาเรียกว่า ทรายเงินทรายทองนะครับผมนี่ครับ ประกายนี่นะครับผมอยู่ในองค์พระ ความสวยสดงดงามจะมีครับ เป็นแบบนี้นะครับผมความเลื่อยสมัยแต่ก่อนนะครับผม ทำให้ท่านผู้ชมได้ชมนี่ครับเป็นแบบนี้ครับ การเลื่อยนางพญานะครับผม เด็กนางพญาพิษณุโลกนะครับผม นำให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับนี่ครับฐานเก่าเลยนะครับผม อายุเป็นร้อยๆปีต้องเป็นแบบนี้นะครับผม นำให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับผม ที่จะแต่งกันไม่ได้ก็คือแบบนี้นะครับผมความสวยเป็นยังไงบ้างครับผม นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ นี่ครับด้านข้างเป็นแบบนี้ครับผม เก่าเลยนะครับผมนี่ครับ นี่ครับจะมีเม็ดแบบเล็กๆนะครับผมผุดขึ้นมานะครับผมงอกขึ้นมาเองนะครับผม ความเก่าครับผมนี่ครับผม เป็นไงบ้างครับผม สวยเลยนะครับผม ครับนี่ครับ นำให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับผม ครับ ก็ขอ ขอบคุณครับขอให้มีความสุขทุกคนครับ ครับขอขอบคุณครับ